เริ่มวันนี้ ตามทันวันไหน Day 116ไหน วันนี้มีอะไรบ้างจ๊ะ ปิดไป เฮ้ย กดไม่ติด เอ้ย เอาดีๆ เฮ้ย ทำไมค้างอ่ะพี่ โอ้ยเอาจริงไหมเนี่ย มาถึงก็ล่อผมเลย เฮ้ย ปิดสิพี่ อุ้ย นี่ไงได้แล้ว โอ้ โอ้ ตอนแรกนึกว่าจะแบบว่า โอ้ยวันนี้ไม่ลืมอัด เรียบร้อย แม่งค้างแทน ไป งั้นก็ เฮ้ไฮดราเหมือนเดิม ลุยโลด เสร็จแล้วก็ อารีนาโต ไปเลย 10 ตา เรียบร้อย ครบแล้วก็กลับไปที่ศึกสวงสวรรค์ มาซื้อดาบแล้วก็ไป เอ้ย เดี๋ยวนะ ซื้อดาบแล้วก็ไปไม่ได้ ต้องเล่น เพราะว่าวันนี้รี ลุยโลด อุ้ยทำไมมีเสียงตั้ง2รอบ ไปไป อันนี้เสร็จแล้วก็ไป ดันเจียนพัฒนา ไป ดันมืดนี่แหละ ลุย เหมือนเดิม เรียบร้อย ตายไปซะ เสร็จแล้วก็อันนี้จบ เคลียร์หน้านี้แล้ว กลับมา รับเพชรกันหน่อย ภารกิจทำซ้ำ ลุย แล้วก็ร้านค้า อันนี้รับไปเลย แล้วก็อันนี้เหมือนกัน รับไป
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เหมา
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
อันนี้ ก็1ชุด
ขอบคุณค่ะ
2ชุด แล้วก็
เลือกได้ดีเลยค่ะ
3 ชุด
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ วันสุดท้าย กดไปเลย ยังไงก็
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
อันนี้ก็โอเค กดไปให้หมด
อุ๊ย
อุ้ย
เลือกได้ดีเลยค่ะ
เกือบหมื่นเลยเหรอพี่ ที่เหลือก็ไม่มีแล้วเนาะ โอเค ที่เหลือหมด อันนี้กดเลย
ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปกิ้วโต อันนี้รับ เสร็จแล้ว อันนี้ผสมอัศวิน1ครั้ง ไม่มีแล้ววะ ใส่อันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเอา4 วะ มันก็ต้องออก4ดาวอยู่ไหนวะ อันนี้ไง 3ตัว ก็ พอดีดิ แต่ว่าไอ้พวกนี้ก็อัพไป จะได้เคลียร์ครั้งด้วย ไม่ใช่อะไรนะ ปั๊บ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  โอเค 2ตัวสุดท้าย เรียบร้อย ผสมเลยหนึ่งคู่ เอาคู่เดียวพอ เดี๋ยว5ดาวเราเก็บไว้ทีเดียวชุดเบิ้ม เพราะฉะนั้นอันนี้โอเคจบ กลับ
ถ้าผนึกกำลังมั่นคง
แล้วก็รับของ
ศัตรูหน้าไหนเราก็เอาชนะได้ ยินดีต้อนรับ
รับเสร็จก็ไป ขออนุญาตตีปราสาทแป๊บหนึ่งนะครับ
รู้ว่าอัศวินเขา
เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ ไปที่ จดหมาย
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
รับไปเลย
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
เสร็จแล้ว ก็ไปต่อที่หมากรุก หนึ่งช่อง ปั๊บ แล้วก็สองช่อง แล้วก็ช่องสุดท้าย ปั๊ม โอ้ไม่ได้เลย นี่รับไป เสร็จแล้วก็ อันนี้ไม่มีอะไรแล้ว เอ้ยอันนี้ขอเช็คก่อน ทำหมดแล้วปะ โอ้มันจะรีแล้วนะ โอเคอันนี้ไม่มีแล้วอันนี้ไม่สุ่ม เพราะฉะนั้น ไม่เป็นไร ช่างมัน อันนี้ก็ไม่ต้องทำ นี่ครบหมดแล้วอันนี้ รับเรียบร้อย ตรงนี้หมด มา คราวนี้ก็มาจบที่น้องดอส ขอเล่นเกมกับน้องดอสแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยครบแล้วสองตา มา สรุปวันนี้ ไม่มีอะไรคืบหน้า ใช่เพื่อนๆเคลียร์ของกันหรือยัง วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะแต่ว่าบอกตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วแหละ ไป สุ่มไพ่กันดีกว่า มา ไหนได้อะไรจ๊ะ ไป โอ้โห อย่างกระจอกเลยโอ้แล้วเด้งทุกวัน ปวดหัวว่ะ
มีข่าวดีเพียบเลยค่ะ
แค่ออกมาสุ่มไพ่กลับมาอีกทีเด้งเด้งทุกรอบต้องมานั่งรออีกตั้งนาน ปวดหัวชิงๆเลยนะเนี่ย ไป ได้เวลา ไปนอนกันละแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้แพทอัพด้วยบ๊ายบาย